เป็นร้านทะเลดองที่มีของให้เลือกเยอะมากและ20 บาท ปูดองเกาหลีแซลมอนซีอิ๊วเกาหลีทุกคนน่ากินมากดูปูไข่หุยน่ากินมากไม่ไหวแล้วมานี่ขอราดเป็นน้ำจิ้มปลาร้าอย่างนี้ เข้าไปจ้ะ เกินราคา นี่
ทุกคนดูไข่กุ้งไข่กุ้ง โอ้โหทุกคนดู
เป็นปูดองเกาหลีนะคะซีอิ๊วเกาหลีนี่ เนื้อแน่น เข้าไปแล้วจ้า
อร่อยไม่ได้
สดมากเลยน้ำยำนี้คือเข้ากันมาก หมูกระทะปะปูหมูกระทุปูปะ ปะปูปะปูปะปูปะหมูกระทะปะปูหมูกระทุปูปะเฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะจ๊ะอุ้ย น้ำฝนหยดใส่หน้าแสดงว่ามีลาบแน่เลยนะคะหรือว่าขี้นกวะน้ำฝนเนาะ <laughs> ทุกคนตอนนี้นะคะหนูหรี่อยู่ในตลาดหนึ่งตลาดนะคะในพัทยานะวันนี้นะคะเราก็ได้แบบว่าหมายเหตุกรุงศรีมาจากแม่ชีเน่แล้วก็เบบี้โมจิโกะนะคะซึ่งโมจิโกะเขามาถ่ายแล้วทุกคนร้านนี้คือแบบน่ากินมากแค่เห็นปกก็คือน่ากินมากให้ขึ้นคลิปโมจิโกะให้ดูปึ้งนะคะขึ้นคลิปชีเน่ให้ดูปึ้งนะบอกทุกคนว่าหนูหรี่ต้องตามมาแน่นอนและหลายคนก็คือคอมเมนต์มาว่าอยากให้มานะคะแล้วก็รวมถึงเจ้าของร้านด้วยมาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พี่หนูหรี่มาลองชิมจังเลยค่ะวันนี้เราก็มานะคะเป็นร้านทะเลดอง20 บาททุกคนก็จะมีทะเลดองต่างๆแล้วก็เอามาทำเป็นยำได้ด้วยทุกคนเป็นแค่20 บาทนะคะซึ่งร้านยำที่มีราคา20 บาทเนี่ยมีเยอะมากยุคนี้นะแต่ว่าเรามาดูว่ามันแตกต่างจากร้านอื่นผันพรื้นะคะซึ่งวันนี้ก็อยู่กับเมทัลนะคะคนเดิมนะคะแล้วก็ชีเน่ Channel นะคะนี่
กำลังจับหูอยู่ทุกคน
กำลังจับหูอยู่นะคะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าชื่อตลาดอะไรนะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นชื่อตลาดให้นะคะแล้วเดี๋ยวเดินไปที่ร้านทะเลดองหรือว่ายำ20กันจ้าแล้วชีเน่คนชีเน่มากิน2รอบแล้วไหม
สองรอบแล้วซื้อกลับบ้านด้วย
ชีเน่บอกว่ามากิน2รอบซื้อกลับบ้านด้วย
แซลมอนกับกุ้งอร่อยมากยืนหนึ่งปกติไม่กินแซลมอนหรอรู้ใช่ไหมฉันซื้อแซลมอนกลับบ้านจากกับกุ้งแล้วก็ข้าวสาหร่ายไข่กุ้ง
หุย พูดขนาดนี้นี่คาดหวังนะคาดหวังมากเพราะเป็นคนชอบกินแซลมอนกับกุ้งดองมากถ้าเกิดว่าใครรู้อะโอเคทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด
อร่อยจริง ปกติแกให้ฉันกิน
subscribe กดแชร์ให้หนูหรี่ด้วยแล้วก็ใครนะคะที่เป็นสายเปย์ใน Facebook ก็ฝากกดส่งดาวให้หนูหรี่ได้นะคะขอบคุณมากค่ะโอเคเราไปเจอกันที่ร้านค่ะข้างหน้าก็จะเป็นร้านหมูทอดทุกคน ข้าวเหนียวหมูทอดชื่อว่าหมูทอดหม้อนุ่มชุ่มซอสนี่เดี๋ยวแวะมานะคะเกี๊ยวซ่าเลยจ้า เยอะแยะไปหมดเลยในตลาดอุ้ยเขามีสปาเกตตี้อุ้ยจริงๆด้วยเป็นถาดใหญ่เลยแต่แม่ค้าคือแบบสีผมแซ่บมากแล้วไหนร้านทะเลดอง20อยู่ไหน
อยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงโน้นไปดูกัน
แต่อันนี้คือปังนะแก
ได้เดี๋ยวมาถ่ายมาชิมด้วยของกินเยอะมากนี่ทุกคนถึงแล้วนะคะยำร้านนี้20ทุกเมนูแล้วเขาบอกว่ามีทะเลดองที่แบบว่าโอ้นี่อุ้ยนางวางเป็นถาดอย่างนี้เลยอะเห็นไหมอุ้ยอลังการตะการตามากนี่คือเจ้าของร้านนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างเยอะมากตะการตามากอุ้ยเดี๋ยวจะเจาะให้ดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะมา ทุกคนจะบอกว่าเป็นร้านยำเป็นร้านทะเลดองที่มีของให้เลือกเยอะมากและ20 บาท 20 บาทยังไงเดี๋ยวมาดูกันว่าปริมาณยังไงแล้วมาดูว่ามีอะไรบ้างทุกคนนี่ปูดองเกาหลีมีงาด้วยซีอิ๊วเกาหลีมีดองน้ำปลากวนต่างๆแซลมอนแล้วก็เป็นซีอิ๊วเกาหลีทุกคนน่ากินมากดูปูไข่แล้วน้ำยำเขามีแบบอุ้ยเยอะมากทุกคนให้ดูข้างในเป็นน้ำยำแบบซีฟู้ดแล้วก็เป็นน้ำยำแบบไม่ปลาร้าน้ำยำแบบปลาร้าแล้วก็เป็นน้ำซีอิ๊วเกาหลีเฮ้ยเราเลือกได้หลายแบบมากเลือกไม่ถูกเลยอ่ะทุกคนแล้วมีหมึกด้วยดิหมึกน่ากินมากดิเห็นไหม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 หอยด้วยอ่ะเลิศเวอร์นี่ เป็นแบบนี้เลยค่ะ20 บาทก็จะมาอุ้ยได้เยอะนะได้เยอะนะแล้วน้ำยำคือแบบแซ่บมากอุ้ยน่ากินมากไม่ไหวแล้วมาอุ้ยมีสาหร่ายด้วยสาหร่ายนี่ขายยังไงคะ25 บาทนะคะแล้วก็อย่างอื่นก็20 20แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะคะโอเคอยากกินอะไรมั่งอ่ะอยากกินทุกอย่างเลยอ่ะตอนนี้อยากกินทุกอย่างเลยทำไงดีสั่งทุกอย่างเลยไหมอันนี้ต้องสั่งแน่นอนแซลมอนกับกุ้งต้องสั่งแน่นอน 1,000,000% ถ้าเกิดว่าใครจะมาเนี่ยอยู่ตลาดไหนคะเดี๋ยวก่อนชิมให้ขายของก่อนเลย
ตลาดเดอะมาร์เก็ตเนินพระหวานนะคะ ชื่อร้านว่ายำ20 เทพสิทธิ์ค่ะ จะมีอยู่ 2 สาขานะคะ ในพัทยานะ มีสาขาเทพสิทธิ์กับสาขาเดอะมาร์เก็ตเนินพระหวานค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวให้แม่ค้าขายอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวเราต้องลองดูด้วยว่ามันอร่อยจริงไหมและจีเน่ก็คืออวยยศแบบเยอะมากและโมจิโกะก็ชอบมาก
แซลมอนกับกุ้งคือละมุนมาก
ไม่ไหวแล้วต้องไปกินแล้วจ้ะไปจ้า มาอยากกินได้มั่งไหมเท้ามีไข่ปลาริวกิวดองน้ำปลา1
ปูม้าดองซีอิ๊วต้องลองแบบปลาร้ากุ้งดองซีอิ๊วแซลมอนแบบปลาร้าหมึกดองซีอิ๊วก็อยากอะแซลมอนทอดอยากกินอะ
อ่ะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวสั่งเรื่อยๆจ้า มาลองชิมกันดีกว่าจ้ะ อยากกินอะไร ไม่มีปูทอดปูทอดมอสแซลมอนแซลมอนทอด20ทุกคนเยอะมากแซลมอนทอดแล้วเมื่อกี้ที่เห็นอะไรเยอะรู้ไหมยำหอยนางรมตัวใหญ่มากเยอะมาก20 บาทนี่จ้าแซลมอน โบ๊ะครับว้า นี่ขอราดเป็นน้ำจิ้มปลาร้าอย่างนี้ เข้าไปจ้ะ เกินราคาละมุนสดหอมงามากแล้วเขาดองแบบไม่เค็มความหวานหวานดองหวานหวานทุกคนแล้วจานหนึ่ง20ได้มา3ชิ้นก็คือว่าโอเคนะ
ชิ้นใหญ่อยู่นะ
ชิ้นใหญ่นะ3ชิ้นฉันก็กินไปเลยจ้ะ2ชิ้นหมดไปแล้ว1จานชอบอ่ะขอโปะไข่กุ้งด้วย นี่ว่าทำไมลูกค้าเยอะและชีเน่ติดใจมากมากิน3รอบแล้วอะงงไหม ปกติเธอไม่กินแซลมอนนะนี่
ทุกคนดูไข่กุ้งไข่กุ้ง โอ้โหทุกคนดู นี่จ้า
ยำก็ร้อยไหม
กล้าคำไหม
ยำวุ้นเส้นก็ร้อย
ร้อยไม่ต้องคำไหม วันนี้จะอนุญาตยายกิน1คำเพราะว่ามันอร่อยมากอยากให้ยายได้ลอง1คำต่อ1อาทิตย์แล้วเดี๋ยวราดน้ำจิ้มน้ำนี่ไปซีฟู้ด เข้าไปแล้วจ้า
อร่อยไหมยาย
อร่อยมันไม่เค็มเกินนะ
ไม่เค็มเกินแล้วก็ละมุนเนาะไปทีละอย่างเลยทุกคนทีละอย่างแบบอย่างรวดเร็วเพราะหิวมากยำไข่หมึก20จ้ะได้เยอะนะได้หมึกทั้ง4ชิ้น เผ็ดเปรี้ยวยำเผ็ดเปรี้ยวเค็มดีนะเพราะว่าชอบกินเผ็ดแล้วดูหอยนางรม ตัวใหญ่มากแล้วให้น้ำนี่ด้วยอ่ะพริกเผาอ่ะมีหอมเจียวด้วยหอยนางรมตัวใหญ่มากมีพริกเผาด้วย จานนี้จะออกหวานขึ้นเพราะว่าใส่พริกเผาแต่น้ำเนี่ยน้ำซีฟู้ดอ่ะแซ่บแล้วเหมือนมันใช้มะนาวแท้ด้วยอ่ะ มาริวกิวเป็นแบบดองซีอิ๊วนะคะนี่ อันนี้ร่อยมาไม่ได้กินแล้วไม่คาวเลยมันหวาน กุ้งดองซีอิ๊ว
อืมนึบดีเนาะ
มันหวานหนึบทุกคนเป็นแบบดองกุ้ง
อร่อยใช่ไหมยาย
กรุบดึงอ่ะ นี่มาลองนี้บ้าง20ทุกคนยายเดาถูกนะเมื่อกี้ว่ามี2ชิ้นเป็นปูดองเกาหลีนะคะซีอิ๊วเกาหลีนี่ เนื้อแน่นปูอ่ะจะดองเค็มกว่าแซลมอนหอยแครงแบบ ตัวใหญ่อ่ะตัวเท่าอ่ะใหญ่จริงขอดูดก่อน มุ้ยอร่อยอ่ะสดมากเลยน้ำยำนี้คือเข้ากันมาก ที่กินมานะ ให้แซลมอนยืน1หอยแครงยืน2กุ้งยืน3ไม่ทายได้มั้งนะ
แซลมอนหนึ่ง
ไข่ปลา
ไข่ปลา2อันนี้3
แซลมอนกุ้งอ่ะวันนี้ให้ไข่ปลา ต้องกิน
ทุกคนคะขอโทษด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พอดีว่าไฟล์ตอนจบหายไปนะคะก็เลยไม่ได้บอกลาทุกคนเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาลองนะคะร้านทะเลดองร้านยำ20 บาทเนี่ยนะคะก็สามารถมาลองได้เดี๋ยวรีขึ้นข้อมูลต่างๆให้นะคะสำหรับนี้หนูรีและยายแล้วก็แม่ชิเน่นะคะต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูรีด้วยนะคะต้องขอโทษจริงๆค่ะไฟล์หายค่ะรีรีนูรีรีนูรี
ร่อยร่อยเว้ย